ทำไมรองเท้านักเรียนไทยต้องนันยาง วันนี้สงสัยเก่งจะพาไปหาคำตอบ ถ้าพูดถึงรองเท้าผ้าใบที่ฮิตที่สุดอึดถึก ทน ที่หลายคนเคยใส่โดยเฉพาะตอนเรียน แบรนด์ระดับตำนานที่หลายคนนึกถึงคงหนีไม่พ้นนันยาง นันยางเป็นรองเท้าของประเทศไทยที่ผลิตมาแล้วกว่า 300 ล้านคู่ โดยรุ่นยอดนิยมมีพื้นเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ผลิตจากยางพารา จุดเริ่มต้นของนันยางมาจากเด็กหนุ่มชาวจีนชื่อว่า วิชัย ซโสธิกุล เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งได้สร้างรองเท้ามาตั้งแต่พุทธศักราช 2496 ถูกออกแบบอย่างเรียบง่าย และลงตัวเป็นที่นิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้จะผ่านมากว่า 70 ปีแล้ว แม้จะมีแบรนด์อื่นเกิดขึ้นมากมาย แต่นันยางยังยืนหนึ่ง เพราะแม่ซื้อครูชอบเด็กใส่แล้วไม่พัง นอกจากรองเท้าผ้าใบแล้ว ช้างดาวรองเท้าแตะในตำนานอีกคู่ก็เป็นของนันยางเช่นกัน นันยางไม่ใช่แค่รองเท้านักเรียน เพราะนันยางทุกย่างก้าวคือตำนาน หากคุณก็สงสัยเก่งแบบเรา อย่าลืมกดติดตาม